สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมพามารู้จักกับ พญาว่านครับ ซึ่งคนปลูกบอนที่เป็นว่านหรือว่าปลูกว่านที่เป็นยา นะครับ ก็ต้องรู้จักว่านตัวนี้ครับ ว่านตัวนี้เรียกว่าเป็นหัวหน้า ของบรรดาว่านทั้งหลาย ในวงการว่านเรียกเขาว่าพญาว่าน นะครับ ก็คือเป็นว่านที่ ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุด ในบรรดาสรรพคุณทางว่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ยงคงกระพัน หรือว่ายารักษาโรค หรือว่าส่งเสริมโชคลาภ หรือ ทำให้ มีเสน่ห์นะครับก็ถือว่าตัวนี้เป็นตัวยอดเยี่ยมที่สุด นะครับ ผมพามาชมครับเรียกว่าพญาว่าน นะครับก็คือต้นที่เหมือนต้นกระมิ้นและสีแดงๆต้นนี้เลยครับ นี่ผมปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้นานแล้วครับ เพราะว่าการที่จะให้ว่านตัวอื่น มันได้ผล มันมีคุณอันวิเศษ นะครับ ก็ต้องปลูกพญาว่านเนี่ยมาช่วยกำกับด้วยนะครับตามความเชื่ออย่างนี้ ผมนี่ปลูกกับว่านมหาเสน่ห์ไว้หน้าบ้าน นี่ต้นนี้เป็นเรียกว่าว่านมหาเสน่ห์นะครับ แล้วก็ปลูก กำกับไว้ด้วยพญาว่าน ก็ทำให้ส่งผลส่งคุณดีขึ้น ลักษณะของพญาว่านเนี่ย นะครับก็คือต้นสี ลำต้นเนี่ยก็คือที่เป็นกาบมา ก็คือสีแดงแดงเข้มขึ้นมาเลย ตั้งแต่โคนยัน ถึง โคนใบเลยนะครับ ถึงโคนใบเนี่ยโดยเฉพาะหลังใบเนี่ยก็ แดงขึ้นมาจนถึงโคนใบเลย ส่วนหน้าใบ นะครับก็จะเป็นร่อง แต่ว่าก็มีสีแดงตลอดร่องเลย นะครับ นี่คือลักษณะ ของ พญาว่านนะครับเอามาปลูกไว้ครับ ตัวนี้เป็นว่านตัวดีสมัยก่อนเนี่ย เขาเสก แล้วก็ให้กินสามารถอยู่ยงคงกระพันได้ นะครับกินเสร็จแล้วนี่ก็ อยู่ ชั่วขณะ ไม่ตายอุจจาระไม่ตายปัสสาวะเนี่ยหนังมันจะเหนียว คนสมัยก่อนก็จะทำอย่างนั้น นะครับเวลาโจรจะออกปล้นสมัยก่อนนะครับก็ต้องเสกขมิ้นชนิดนี้ให้กินก่อน นะครับแล้วก็เจ้าบ้านเนี่ยจะแทงจะควันจะยิงยังไงมันก็ไม่เข้า นะครับเพราะว่าหนังมันจะเหนียว นั่นโบราณนะครับ แต่ก็เรียกว่าพญาว่านครับดูกันชัดๆนะครับหามาปลูกไว้ครับเห็นแล้วก็หามาปลูกไว้ทำให้ว่านตัวอื่นของเรานั้น ลอยมีประสิทธิภาพลอยมีประสิทธิผลดีขึ้นด้วยนะครับ แนะนำเพื่อความรู้จักกันนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม